เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ สอง ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากกว่า ห้า ปี เติมวันนี้กับ Lucky Coin
สวัสดีมากครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการอัพรีชเจมในผมร่างใหม่เนาะนะครับผมก็เป็นร่างที่แบบใช้อ่าดาวไปแลกเนาะนะครับผมอ่าก็ใช้อ่า Nominating Contract ไปแลกนะทุกคนก็ อ่าสามารถที่จะไปแลกกันได้นะทุกคนอ่าใช้ดาวห้าดาวแลกนะนะครับผมสำหรับนักเตะตัวนี้นะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการอัพกันละกันนะครับผมว่าต้องอัพยังไงเนาะนะครับในส่วนของตรงนี้ใส่ไปเลยห้านะครับผมแล้วก็ตรงนี้ใส่ไปสี่นะครับผมอ่าก็จะเป็นแบบนี้นะแล้วก็ในส่วนของ speed เนี่ยอัดเยอะๆเลยนะผมใส่ไปเลยแบบนี้นะครับผมอัดไปสิบสี่นะครับแล้วก็ตามด้วยตรงนี้อีกห้านั่นเองนะครับผมก็จะเป็นการอัพแบบนี้นะครับก็จะได้ห้า สี่ สี่ สิบสี่นะครับผมแล้วก็อันสุดท้ายเป็นห้านั่นเองนะครับผมอ่ะ รีเจมอัพแบบนี้จะตันอยู่ที่เก้าสิบเจ็ดนะทุกคนอ่ะอาจจะไม่ถึงเก้าสิบแปดนะถ้า auto ถึงจะอ่าเก้าสิบแปดนะครับอัพแบบนี้จะได้ในส่วนของอ่า speed นะครับผมอ่ะประมาณเก้าสิบสี่นะนะครับแล้วก็การเลี้ยงบอลเนี่ยถือว่าสมดุลเลยเนี่ยผมเอาไว้ที่แปด แปดสิบนะครับผมแล้วก็การจ่ายบอลเนี่ยถือว่าแม่นแน่นอนนะครับสำหรับบอลยาวนะนะครับเก้าสิบเอ็ดนะครับผมการปั่นโค้งนะครับหรือว่าช่วยในการโค้งสำหรับลูก curve ก็อยู่ที่แปดสิบห้านั่นเองนะครับอ่า อ่าในส่วนของเกมรับเนี่ยเอาประมาณแปดสิบต้นๆแล้วกันนะครับผมแล้วก็ speed อยู่ที่เก้าสิบสี่นะทุกคนอ่า speed ต้นอยู่ที่อ่าแปดสิบนะครับผม kicking power เก้าสิบเจ็ดแล้วก็ stamina อยู่ที่เก้าสิบหกนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าวิ่งขึ้นวิ่งลงได้ทั้งแมตช์อยู่แล้วนะผมอ่า skill ที่ติดมาก็มีพวกมาเซเทิร์นเนี่ยผมอ่าค่อนข้างครบรถเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นอ่า fighting spirit กัปตันซี่ก็ถือว่ามีแล้วนะผมอ่าไปเพิ่มอ่าพวกเปิดบอลแล้วกัน pinpoint crossing อะไรแบบนี้นะครับผมอ่ารวมไปถึงพวก skill ที่อ่าเป็น long shot อะไรแบบนี้ที่แบบช่วย skill ทุ่มไกลอะไรแบบนี้เนี่ยผมก็สามารถเพิ่มเติมได้แล้วกันนะครับแต่หลักๆที่น่ามองว่าอ่าครบเครื่องแล้วนะครับผมสำหรับรีเจลมีอ่าทั้ง skill ที่กัปตันซี่แล้วก็ Fighting Spirit ติดมาด้วยกันเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นกัปตันทีมให้เราได้เลยนะนะครับสำหรับใครที่แบบยังไม่มีกัปตันที่มีสอง skill นี้อยู่คู่กันนะครับผมอ่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าใช้มากๆนะครับผมสำหรับแบ็คคนนี้นะผมอ่ะเป็นแบ็คขวาเนาะนะครับผมก็เป็นตัวหนึ่งที่คอยประสานงานกับเมสซี่แหละนะครับผมถ้าใครใช้เมสซี่แบบชิแนลก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ประสานงานกันได้ดีนะครับผมเพราะว่านักเตะตัวนี้จะเป็นแบบสไตล์บุกเต็มสูบอยู่แล้วนะผมเป็น attacking fullback นะครับผมอ่ะก็บุกทั้งทีเนี่ยก็เติมสูงอยู่แล้วนะผมอ่ะเรื่องเกมแล้วอาจจะไม่ต้องไปเน้นกับเขาอะไรมากมายนะครับเพราะว่าบางทีเขาเติมสูงเขาอาจจะลงไม่ทันนะผมสำหรับนักเตะประเภทนี้ยิ่งถ้าแบบใครใช้เป็นวิงแบ็กต่ำเนี่ยก็จะเติมสูงมากๆแล้วก็เติมดีมากๆนะครับผมอ่ะแต่ว่าถ้าใช้เป็นหลังสี่เนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้เติมสูงมากนะผมอ่ะบางจังหวะเขาก็จะอ่าตั้งรับด้วยนะผมไม่จำเป็นว่าต้องแบบเติมขึ้นมาสูงช่วยเพื่อนขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆจับเขาไปเล่นแบบ อ่า อาร์ เอ็ม เอฟ อะไรแบบนี้เขาก็จะเติมค่อนข้างที่จะสูงนะครับอ่าสูงกว่านี้นะครับอ่าแล้วการไปกับบอลของเขาก็เรียกได้ว่าครองบอลดีนะครับผมเอาตัวรอดได้ดี แล้วจังหวะนี้ตัดเข้าในมาลองกดปั่นเลยครับ ก็ยังไม่มีอะไรแหละนะผมอ่าตามสัญชาตญาณผมสำหรับกองหลังอาจจะไม่ได้ยิงทุกนัดนะผมก็เน้นเป็นตัวเปิดบอลนะครับไปเพิ่มอ่า pinpoint crossing เข้าไปให้เขาได้เปิดบอลดีกว่านี้นะครับผมอ่าเขาจะเปิดบอลแม่นมากกว่านี้อีกนะครับแค่นี้ก็เปิดบอลแม่นแล้วนะครับผมถ้าแบบอ่าแค่ยังไม่มีอ่า skill มาช่วยเนี่ยก็ถือว่าเปิดบอลเข้าหัวแล้วนะครับผมอ่า แต่อาจจะยังโดนคู่แข่งประกบอยู่นะครับแต่ละจังหวะที่แบบได้เปิดบอลนะครับจังหวะ speed เป็นยังไง speed ก็ถือว่าจัดจ้านอยู่นะผมแต่ว่าอาจจะไม่ได้มี speed ต้นที่ดีมากนะครับผมแต่ speed ระยะยาวเนี่ยใส่หนึ่งหนึ่งกับคู่แข่งเนี่ยก็เรียกได้ว่าตามไม่ทันเหมือนกันนะครับนี่แล้วจังหวะนี้ได้ลองเปิดเข้ามาแต่ว่าไม่มีเพื่อนชาร์จถึงครับจังหวะนี้ แล้วลีเจมวิ่งนำทางมาจังหวะนี้ดูครับเลาะเข้าในมาเอาแล้วครับ อ่านิเกียวิลเลียมครับ แล้วยังไง พี่ชายของนิโกวิลเลียมครับจังหวะนี้ได้กดปั่นแต่ก็ติดเซฟไปเลยครับจังหวะนี้ แล้วมากันที่เบลลิงแฮมครับเบลลิงแฮมเบลลิงแฮมปาดกลับเข้ามายังไม่มีอะไรแล้ว อ่าอินากิเวลเลียมครับ จังหวะนี้ให้มาที่เบลลิงแฮมลีเจมลีเจมสามคนครับบวกก็อาจจะยิงไม่ค่อยดีแหละนะครับอ่าค่อนข้างไปยากนิดนึงนะครับผมแต่เขาก็อยู่ในพื้นที่ของเขาแล้วก็ดึงตัวประกบให้เพื่อนได้ดีนะครับผมสำหรับนักเตะตัวนี้ อ่าเรียกความสนใจให้เพื่อนได้ครับแล้วจังหวะนี้ให้มาที่โมเซล่าปาดเข้าในมาเมสซี่ดักได้ครับแล้วจังหวะนี้ยืนปั่นเลยครับเรียบร้อยเลยครับ เดี๋ยวดีเจมาอีกแล้วครับให้มาที่เมสซี่ ถ้าเทียบผมสำหรับแบ็กเซนเตอร์หรือว่าอ่าเซนเตอร์แบ็กเนาะในผมอ่า ไม่ใช่เซนเตอร์แบ็กสิเป็นแบ็กนะผมอ่าเป็นแบ็กนั่นแหละนะครับผมแบ็กขวาเนาะในผมชิแนลก็ใช้อยู่นะสำหรับตัวนี้ไต่ดิวิชั่นหนึ่งก็ถือว่าโอเคอยู่เนี่ยผมอ่าวิ่งเร็วแล้วก็เล่นเกมรับได้ดีด้วยนะผมรวมไปถึงการเปิดบอล cross บอลได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับสำหรับนักเตะตัวนี้แพ็คนี้มาให้แลกฟรีเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะเก็บไว้นะนะครับเพราะว่าเป็นหนึ่งหนึ่งตัวที่น่าเก็บมากๆนะครับเพราะว่าร่างนี้ก็ตันอยู่ที่เก้าสิบแปดเลยถ้า auto นะนะครับผมจะเทียบเท่ากับร่างที่มาครั้งก่อนที่เคยมาให้แลกนะครับอ่ะแล้วดูลีเจมครับจังหวะนี้จี้ขึ้นมาลูริเกอร์ยังไม่ทันครับคิดเอาครับว่าเร็วขนาดไหนครับแล้วปาดให้เมสซี่ลูกนี้ครับถ้ายิงเองเนี่ยมีโอกาสที่จะ โดนบล็อกทันนะครับแต่เลยเลือกจังหวะนี้เนี่ยจ่ายให้เมสซี่นะครับผมอ่ะเพราะว่ารูดิเกอร์ก็มีความเร็วเหมือนกันนะครับผมมาเจอกับลีเจมเข้าไปจังหวะนี้เนี่ยเรียกได้ว่าลากหนีแบบดื้อๆเลยนะครับผมอ่ะถ้าได้มีโอกาสได้ลากแบบระยะยาวแบบนี้คือตามเขายากเหมือนกันนะนะครับผมรีเจมเป็นตัวที่เล่นแบ็กก็จริงนะครับแต่บางทีเขาจะหุบเข้ามาเหมือนเป็นกลางด้วยนะนะครับผมอ่ะสามารถที่จะให้เพื่อนส่งบอลกลับไปกับไม้เขาได้นะครับผมไม่จำเป็นต้องให้เขายืนริมเส้นอย่างเดียวนะครับมันจะเป็นเองของมันในผมสำหรับนักเตะตัวนี้นะนะครับมันจะแบบไม่ได้แบบอยู่ริมเส้นจนเกินไปนะครับบางจังหวะเขาก็จะหุบเข้ามาในเพื่อที่จะเปิดพื้นที่ให้เพื่อนได้จ่ายบอลให้เขาด้วยนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้ละกันในผมสำหรับรีเจมนะเพื่อนๆถ้าใครอยากได้ก็ไปแลกมาละกันนะผมอ่ะ ไปหามาเนาะนะครับแล้วก็มีกาบี้นะครับผมอ่ะอีกหนึ่งตัวที่ตัน เก้าสิบแปด นะครับรวมไปถึงกูตัวด้วยนะครับแมตช์นี้ก็ชนะคู่แข่งไปโดยแบบคู่แข่งยอมเลยนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบปั่นป่วนทางฝั่งขวาช่วยกับเมสซี่ได้ดีมากๆนะครับสำหรับแบ็คคนนี้นะ แล้วก็คู่แข่งก็ตัดสินใจยอมแพ้ไปครับแมตช์นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของรีเจมนะครับให้คะแนนไปที่ เอาไปแปดเต็มสิบแล้วกันนะครับรีเจมร่างไหนก็ถือว่าดีนะครับผมอ่ะเนี่ยอยากให้มาเป็นแบบ big time หรือว่า showtime อะไรแบบนี้เหมือนกันนะครับอยากจะเปิดเอาเหมือนกันเนาะโอเคประมาณนี้ครับสำหรับรีเจมครับอยากดูตัวไหนก็คอมเมนต์มาแล้วกันครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม